Haters gonna play, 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 and the haters gonna hate, hate,
Haters gonna hate.
baby. I'm just gonna shake, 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 shake.
I shake it off, I shake it off.
ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นี่จะมาพูดถึงความเป็นไปของ FIFA online สาม นะฮะ หลายๆคนนะผมที่มีความคิดที่ว่าเซิร์ฟเนี่ยมันจะใกล้ปิดหรือเปล่า ประมาณแบบว่า โอ้เดือนนี้แม่งถึงขั้นเอาการ์ดตำนาน แล้วก็การ์ด World Best มาอย่างงี้ คนหลายๆคนก็อาจจะคิดว่ามาถึงมันแบบมันเล่นถึงขั้นนี้อ่ะแสดงว่ามันต้องแบบเอาเรื่องอ่ะ <laughs> ประมาณแบบว่ามันน่าจะถึงใกล้ทางตันของมันอะไรอย่างเงี้ย บางคนอาจจะมีความคิดอะไรแบบนี้ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่ามันจะไอ้นี่ไหม มันจะปิดหรือเปล่า แต่ก็อาจจะไม่มีทางที่มันจะทางตันแน่นอนนะฮะ เพราะว่ามันต้องมีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลา ถึง Fifa online สาม เนี่ย มันจะอัปเดตช้าไปหน่อย แต่ว่าด้วยที่ว่าอัปเดตช้ากว่าเซิร์ฟเกาหลี ไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไรนะฮะ อันนี้ก็บางคนอาจจะรู้เพราะสาเหตุอะไร แต่บางคนก็ไม่รู้ อันนี้ผมไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไรนะ ก็สำหรับใครที่คิดว่าเซิร์ฟมันน่าใกล้จะถึงทางตัน แล้วก็เอาไปขายทีมอย่างเงี้ย แล้วยังอยากจะเล่นต่ออะไรเงี้ย ก็มีนะผม ผมเห็นเต็มเลยฮะ ที่คนเขาพยายามขายดีนะ ที่อาจจะขายดีก็เพราะว่าหนึ่งครับผม มีบางคนที่อาจจะคิดว่าเซิร์ฟเนี่ยมาถึงทางตันนะครับผม แต่ก็ความคิดผมนี่มันอาจจะไม่ตันไง แต่ว่าเซิร์ฟอาจจะปิดอาจจะเป็นเพราะว่าผมว่ามันทำตัวมันเองมากกว่านะผม เนื่องจากเพราะว่ามันไม่เคยคิดจะแจกผู้บริโภคที่เสียตังค์ให้กับเกม FIFA Online สาม เลยฮะ ไม่เคยแบบแจกยิ่งใหญ่เมื่อเทียบกับสิ่งที่มันแจกทุกๆทุกทุกๆวันที่มันให้มากับเทียบกับรายเทียบกับคุณผู้ชมที่เติมเข้าเกม FIFA Online สาม มันเทียบกันไม่ได้ครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่มันจะปิดก็อาจจะเป็นเพราะว่าที่บอก ที่บอกเพราะว่ามันเป็นเพราะตัวมันเองอาจจะเป็นเพราะว่าเพราะมันเอาแต่ เอารายได้ผลประโยชน์นั่นเองครับผมแต่อาจจะทำให้ผู้เล่นบางคนหรือคุณผู้ชมเนี่ยเลิกเล่นไปเพราะแบบนี้นั่นเองนะฮะ มันเป็นสาเหตุสาเหตุหนึ่งที่ คือแบบเหมือนจะเป็นการฆ่าตัวตายมากกว่านะผม ก็คือ รอโปรโมชั่นนะครับทำให้คนหลายๆคนนะผมที่ไม่มีงบแล้วนะผม มันกินตังแดกตังจนมากเกินไปนะผมอย่างเช่นโปรโมชั่นช่วงนี้นะฮะ ซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะแดกตังพอสมควรนะฮะ ก็นี่แล้วผมโปรโมชั่นแดกตังครับที่ใครๆหลายคนที่เขาว่ากันไว้นะผม เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเปลืองตังสุดๆนะฮะ ดูดิฮะ แล้วสิ่งที่ผมได้ก็คือ ศูนย์หก ถึงปี สิบเอ็ด เบสบวกห้า ถามจริงครับผมเบสสิบเนี่ย คือมันเป็นสุ่มนะไม่คัดนักเตะนะมันเป็นเบสขึ้นว่าเบสอย่างเงี้ยแม่งสุ่มแน่นอนนะผมสุ่มปี ศูนย์หก ถึง สิบเอ็ด เบสบวกห้า จำนวนเงินก็คือได้ ห้าหมื่น กับ ลุ้นโวเบสและตำนานไทย แล้วก็การ์ดคราฟปีนะผม สิบ เบสสิบ สามใบ ราคาคือ สามหมื่นห้าพัน เอาจริงๆนะครับผม ถ้าผมเอาไอ้ สามหมื่นห้าพัน เนี่ยไปเติมซื้อนั่นน่ะไอ้แพ็คที่เขาเพิ่งมาขายเนี่ย ไอ้ที่ลุ้นบวกสองถึงบวกห้านะผมที่เป็นแพ็คขายได้สามวันเท่านั้น ก็จะเป็นอะไรที่คุ้มกว่าไอ้นี่แน่นอนครับ เพราะเปิดไงก็ไม่น่าคุ้ม นอกจากจะได้ตำนานหรือ World Best สักตัวนะ ก็ก็สับ โปรโมชั่นแดกตามแบบเนี้ยผมว่าหลายๆคนก็คงจะโชคดีครับที่ได้ของดีๆแต่ว่าก็อาจจะไม่มีงบซื้อ สำหรับใครที่ ไม่มีงบซื้อครับผมแต่ว่า อยากจะได้มันก็ไม่ได้ครับผมไม่มีตังค์ไงนั่นแหละตามนั้น ก็ไม่ใช่ว่าคน คนหลายๆคนที่มีความคิดที่อาจจะ ทางเซิร์ฟทางตันเนี่ยเพราะว่า มันยัดเยียดให้แต่เติมตังค์ครับผมที่เอาโปรโมชั่นมาล่อ เดือนหนึ่งจะมีสักสามครั้งอะประมาณนั้นเลยอะโปรโมชั่นที่เขา แดกตังค์กันมาก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ รู้สึก โอ้ยรู้สึกน่าสมเพชไงไม่รู้ ก็อาจจะเป็นเพราะว่า มีผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟฟีฟ่ามาถึงทางตันหรือเปล่านะแต่พยายามที่จะ ให้แลกเชลตลอดเวลาแล้วผม สิบวันอย่างเงี้ยแม่ง reset แล้วแล้วก็มาใหม่อะไรเงี้ยอย่างเช่นโปรโมชั่นที่ล่าสุดมาครับผมที่ผมเปิดได้แม็กซี่นะผม เป็นการ์ดที่โคตรจะล่อ โคตรจะล่ออะไรนะโคตรจะล่อ แบบ เห็นไหมล่ะขึ้นชื่อว่า top สิบแต่จริงๆมันเป็นคาปีนะเว้ยยังไงก็ไม่ได้ยะไม่ได้ได้ง่ายครับผมถ้ามันปีเดียว top สิบอะโอกาสที่ไม่ได้ World Best มันสูงกว่าแต่นี่มันเหมือน ได้ ความความเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ World Best ประมาณ ประมาณ top สามสิบอะ best สามสิบปีเดียวอะไรเงี้ยประมาณนั้นเลยอะความรู้สึก เป็นอะไรที่ยากมากครับผม ก็เซิร์ฟเนี่ยผมว่ามันอาจจะไม่ปิดหรอกครับ แต่ว่า หนึ่งสิ่งที่มันจะปิดของตัวมันเองก็คือ คือการยัดเยียดให้คุณผู้ชมเนี่ย หรือเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยเติมตังค์นะครับผม เอาโปรโมชั่นนู้นนี้มาล่อ คิดดูเลยฮะ มันถึงขั้นเอาการ์ดตำนานกับการ์ด การ์ด เอ็ก ไอ ครับผมผมเรียกอย่างเงี้ย การ์ดตำนานกับการ์ด เอ็ก ไอ มาล่อขายแบบเนี้ยในราคา สี่พันห้าร้อย การ์ดตำนาน สี่พันห้าร้อย เฉพาะกองหน้า คิดดู มันเป็นอะไรที่แบบ มันก็ถึงทางตันปะวะ ทำไมมันโคตรจะโอเวอร์ไปอะแม่งถึงขั้นขาย สี่พันห้าร้อย เซิร์ฟเกาหลีผมไม่รู้มันขายเท่าไหร่นะฮะ แต่ว่า เอ็ม พี Shop ที่เอาไว้แลกอะมันน้อยนะ มันน้อยจริงๆนะ ที่เอาแหละ แบบว่าคือง่ายๆอะ คนเขาจะซื้อก็ได้ แล้วก็จะแลกฟรีก็ได้อะการ์ดตำนานกับการ์ดบูเบนในเซิร์ฟเกาหลีอะ คือแบบ โอ้โห ให้ตายเถอะ นั่นเป็นอะไรที่ โคตรจะ โคตรจะกินตังค์ผู้บริโภคมาก เนี่ยแพ็คเนี้ยที่บอกมันน่าสนใจนะผม น่าจะลุ้นได้ดีอยู่ ก็สำหรับใครที่คิดว่าเซิร์ฟมันจะปิดเร็วๆนี้ก็ขายทีมซะครับผม น่าจะมีความเป็นไปได้นะผมที่อาจจะ ถึงคราวทางตันของเซิร์ฟเวอร์ แต่ผมก็มีเปอร์เซ็นต์ที่ว่ามันจะอาจจะไม่ตันนะผม เพราะ มันเป็นไปไม่ได้ว่าเซิร์ฟมันอาจจะคนไม่เติมนะผม ถึงแม้ว่ารู้ว่าเซิร์ฟเนี่ยมันแดกตังค์เพียงใดครับผม แต่ผู้บริโภคก็อยากจะได้เติมต่อไปนั่นเองนะฮะ มันเป็นสิ่งที่ ล่อตาล่อใจได้ดีมาก เนี่ยครับผมเลยรับซื้อดีงบ สองพัน โอ้ยสะอื้นเฉย แล้วผมขายดีเต็มแล้วครับผม ก็หลายๆคนที่พยายามที่จะ เติมตังค์แล้วก็ไม่เติมจะเอาของฟรีเนี่ย แต่ว่าตีบวกหนึ่งบวกหนึ่งแตกเซิร์ฟก็กากครับผม หลายอย่างฮะ เศร้ากันไปนะผมเซิร์ฟ แล้วคลิปนี้ก็ดราม่าเอาไว้เท่านี้นะ สำหรับโปรโมชั่นแดกตังค์แบบนี้นี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ ยากพอสมควรสำหรับคนจนที่ต้องเก็บตังค์เพื่อซื้อโปรโมชั่นแบบนี้ เชื่อดิ เด็กที่มันพยายามที่จะเติมซื้อโปรโมชั่นแบบนี้แต่เปิดการ์ดอะไรไม่ได้ ได้อะไรที่แบบกากๆขึ้นมามันก็เสียใจกันไปนะครับผม มันจะเป็นอะไรที่ดีมากครับผมสำหรับตรงที่ว่าถ้าเซิร์ฟมันไม่ปิดซะก่อนนะครับผม เอ่อหลายๆคนที่คิดว่ามันเอาโปรโมชั่นหลอกล่อนะผมแบบว่าตอนแบบว่ามันใกล้จะถึงทางตันของมันละ แบบประมาณแบบว่ามันใกล้ถึงทางตันแล้วผม แต่ว่าพยายามที่จะ ล่อโปรโมชั่นมากมายแบบนี้ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเซิร์ฟมันใกล้ปิดหรือเปล่า ช่างมันนะผม อย่าลืมนะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก็สามารถคิดเห็นใต้โพสต์ไว้ได้นะครับผม เอ้ย ใต้โพสต์ที่ไหนอะ มันใต้คลิปเด็กเออ แล้วผมบ๊ายบายครับผม See you later เจอกัน part หน้านะ ติดตามกันไว้นะผม จะไม่พลาดคลิปใหม่ของผม บ๊ายบายครับ